ไอ้กูไม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เนี่ย พอจันทโคลบออกทหารเอกออกไม่ได้อะไรสักอย่าง
เดี๋ยว เฮ้ย ใครใครใครให้อาหารปลาอย่างไรไม่รู้เลย อันนี้คือจันทโคลบนี่ โอ้โห ใครใครให้อาหารปลา
ท่านจันทโคลบ เสด็จพ่อให้มาตาม
กูไม่กลับ
เอ้า ทำไมไม่กลับ
ถึงป่า
เอ้า ทำไมคิดถึงป่า
ป่ามันน่ารักเนาะ
จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
กลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
กลับหรือไม่กลับ
กูตีทีกูกลับนะ
ไม่ตี จะกลับหรือไม่กลับ
อีกทีได้ไหม
จะกลับหรือไม่กลับ
กูกลับ
อ๋อ กลับแล้วเหรอ
จ้ะ
กลับง่ายจริงเนาะ
อืม เอาสักทีได้ไหม โอเค เดี๋ยวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตาเนาะ ขอขอบคุณมากครับ
โอ้ยทำไมไม่เอา
กูว่ามันยังไม่กลับ
เอา แต่จะรับจากพระเจ้าตา
อ๋อ
พระเจ้าตาตายหาไปแล้วเนาะ เฮ้ยพระเจ้าตา พระเจ้าตา
พระเจ้าตา
โอ้โหยังไม่ไปไหนเลย หอมด้วยได้ไหม พระเจ้าตา
โอ้โห โอ้โห
มันล่อแตกไปแล้ว
ว่าจะออกมาได้ มันยำทะเละเลยข้างใน อย่าไป
เออ เป็นไปได้แล้วพวกเราเนี่ยเนาะ
โอ้โหไม่ใช่
ท่านนายกขออนุญาตนะครับว่าไปแล้วครับผมอ่ะ
มึงดึงโต๊ะผิดก็อี้ผิดเนี่ย เฮ้ย
ได้ได้ได้
ใจเย็น ถามดู
พระเจ้าตาว่าไงครับ
กองช่าง กับกองสาธารณสุขดูแลติดรวมอ่ะ
ได้ไม่เป็นไรครับ
ไปรวมที่คนเดียว
ได้
กูจะเข้าท้องเรื่องเลยเฮ้ย
เอาเข้าท้องเรื่องเข้าท้องเรื่อง
เดี๋ยวขออนุญาตครับผมกราบเท้าพระเจ้าตาก่อนเนาะ
เข้าท้องเรื่อง
อ่า
คนจะเรียนวิชาใหม่ๆเนาะ
มันจะได้ออก
กราบเท้าพระเจ้าตา มา
เอาใหญ่หัวแล้ว
เหรอ อ้าวขออนุญาตท่านพระเจ้าตา
กูเครื่อง
พยาธิใช้ตูดกันไงนั่งแถวทหาร
รูปร่างอะไรอย่างนี้
อ้าวอ้วนเต็มที่
อาชาจะกลับลาไปไหนหรือ
จะกลับลากลับไปหาเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อเจ้าเป็นใครหรือ
เป็นเจ้าเจ้าหวังไงมึงแหละ
โอ้เคยเป็นนายกเก่าไง
ใช่
เอาเลย
นั่นแหละพูดไม่ได้
อ่ะ กะจะไปขอตังค์เขาเถอะ
ข้าจะขอตังค์สักห้าร้อยแหละ
ไหน
วันนี้ไม่หมอมั้งถ้ามาแล้วคงถ้ามาคงมาให้แล้วแหละ
มา มา นะ เห็นแล้ว
แล้ววิชา
ชื่อท่านชื่อท่านอดีตท่านนายกสำเริงสังทอง
สาม
เนี่ยเฮ้จะหาไปถึงไหนเนี่ยผมไม่เคยได้ออกเลยเนี่ยเตรียมตัวแต่งตัวแล้วเนี่ย
มึงเอาไว้ที่หลังได้ไอ้ห่า
ก็บอกพ่อใหญ่ให้หมดเลยนะ เด็กพ่อใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวกูยังกูยังไม่ถึงทางพระเจ้าตาเทกูนี่แหละ
มึงยังไม่ถึงคิว เฮ้ยมานั่งมานั่งมึงขาวขาววะ
อ่าวิ
พระเจ้าตาเห็นด้วยไหม
วิชาที่พระเจ้าตาสั่งสอนมา
เดี๋ยว
ครับ
เอ๊ะเอ๊ะและไอ้นี่ก็เสือกสั่งเลยเดี๋ยวเขามาเองเขามาเองมึงก็ไปตัง
ไอ้นี่จะซ่อมแซะ
เออ มึงก็ไปเอาตังค์จากทางเขามาแล้วก็ให้อยู่แล้ว
มึงค่อยๆเล่นได้หาจะไม่หา
วิชาที่พระเจ้าตาสั่งสอนมา
ว่าอาจารย์ ครับ
อ่าหลานจำได้ไหม
เออนิดหน่อยครับ
อีสอนวิชาอะไรวะ
อ้าว
ว่า
มีวิชาเดินลม
เดี๋ยว
เฮ้ย
เจ้าตาทำไมไม่หันหน้าหาคนด
เอู อหัน
อ้าวหันหน้ามึงก็เทกูเตะ
โอ้โห ไม่
หันหน้าไปทางไหนล่ะไอ้เหี้ย
ไม่ฟัง ยังอีก นี
ทำหน่อยทำห่น่อยโอ้โหมันจะเลี้ยงไหวได้ทำหน่อย
ไอ้ไอ้ตัวนี้มันทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไป
หันไปทาง โน
หันไป้ทางโอ้โหทหารมันยังตีกูเดี๋ยวแม่งไม่ปลดให้หมดมึงอ่ะ
น อ้าวยังไม่ฟัง
เอ้า มาฟังพระเจ้าตา
ทางนู้น
อ้าวมัน
มาฟังพระเจ้าตา
มันให้กูหันไปหาพระเจ้าตา
คอย เล็กน้อยว่าใหญ่
พอแล้ว
อะ
พอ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 
อ๋อ
ววิชาที่พระเจ้าตาสั่งสอนมา
ผมเรียนไม่ครบมากแต่จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
วิชาเดินน้ำ
เดินน้
เหินลง
เหินลม
ำเหินลม
อมตัง
อมอมไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่อมลูกหลังใช้ได้เลย
เอาใหม่สิ
อมลูกหลังใช้ได้
โอเค
เออ
มึงจะกินทำส้นตีนอะไรเนี่ย
อีทำไม เขาอยากใช้ตูกันเรื่องไง
หา
เหินน้
เหินน้ำกระเทินบก
ำบก พระเจ้าตาก็ลืมบ้าง
พระเจ้าตายังโกสตีนเลยนะพูดไม่ถอด
อ่ะ
เดินน้ำ
เดินน้ำ
เดินน้ำเหินลม
เหินลม อม
อมไม่ใช่ผมละ ผมต้องอมลูกหลังอย่างเดียวละเอ๊ะ
เอ้ยมัน
ขอเสียงหน่อย
ผมขออนุญาตท่านนายกนะไม่ได้ดูถูกนะครับ
มันเป็น
ว่าไงพระเจ้าตากลัวส้นตีนและพูดอะไรถูกใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้ยโขกหัวกูอีกแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว
ขอโทษแขกผู้มีเกียรติ
พอพูดถึงอมตังเนี่ยมึงเงียบเลยนะมึงจะสั่ง
ไม่เงียบไม่เงียบท่านรองก็อม
โอ้
โอ้ตายแล้ว กูบอกแล้วว่าอย่างนั้นไอ้เหี้ยกูจะเจอบอกแล้ว
ใช่มันมันเป็นมุกมันเอ้ย
อะ
อ่ะ
ท่านสสขออนุญาตเนาะ
เอ้ยมึงเหนื่อยเลยเนี่ย
ครับ
อ่ะ
ท่านรองอม ขอบคุณมากครับผม
โชคดีรองบุญไม่มามีแต่รองไพบูลย์มาคนเดียว
อ๋อ แล้วผมจะกราบลาพระเจ้าตาละ
อ่ะถ้าจะกราบลาพระเจ้าตาพระเจ้าตาจะมีของให้หลานไป
โอ้โหใหญ่มากนะท่านผมไปไม่ไหว
หิโมะ
เหโม
พระอบ เป็นพระอบ
เหรอ จะกราบลาพระเจ้าตา
ยัง
ไอ้เหี้ยแม่กูหลาซะแล้ว โอ้มึงค่อยๆกูสิ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยววันจันทร์เจอแล้วกูมึงอ่ะ โอ้มึงโอ้โห
พระเจ้าตาขอโทษ
เดี๋ยว
พระเจ้าตาขอโทษ
ทางทางพระเจ้าตา แล้วก็
ว่า
แล้วก็อะไรนะ
ว่า
ไอ้จันกับพระเจ้าตาเนี่ยต้องคุยกันหน่อยนะมึงพวกเพื่อนไปพาผิดคือกูเนี่ย
ไอ้ครับ อ่า ก่อนจะไป
พระเจ้าตาจะให้พร
พระเจ้าตา จะให้พรนะ
โอเค
เพราะ
กราบลา
ยัง
ไม่กราบ โอ้โหมีส่วนร่วมเลย เอาถ้าพอหมอนนะพี่นะ
ว่าตามพระเจ้าตานะ
จ้า
แมคโคร
แมคโคร
โลตัส
โลตัส
บิ๊กซี
บิ๊กซี
บิ๊กซีไปไปมาหรือยัง
ไม่เคยไป
ทำไมไม่ไป
อปัทโยโก โถโถโถโอ้โห หลอกกูซะตายเชียมึงอะไอ้ทหารเหี้ย
อ้าวว่าแล้ว พระอบมา
มา กราบลาพระเจ้าตายังไม่กราบอีก โอ้โหไม่ช่วยกูเลยในทหารฐานอะ
เฮ้ยคิ้วมึงน่าเกลียด
เอากูมีเท่านี้แหละ แกกูเท่าไหนเนี่ย โอ้โหไวๆที่กูขันมาก่อนกูขันมาแสงเนี่ยโอ้โหกลับ
เอ้า
อันนี้คือทองแท้
ได้เวลาได้เวลา
อะ
ทองแท้
ไม่ไหวอะ
อ่ะ ท่องคาถาสิ
ว่า
จะกราบลาพระเจ้าตาแล้วนะ
จะกราบลาพระเจ้าตา ว่าสิ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวพระเจ้าตาบอกยังมึงจะเปิดนะ เนี่ยพระอบพระอบแบบนี้นะ อย่าไปเปิดกลางทางนะ
รถชนตายหาเลยไม่เปิดกลางทางก็เฮียแล้ว
หมดเลย ไม่ต้องเล่นกัน
เดี๋ยว
โอ้ยแล้วรถคันใหม่เยอะซะด้วยนะ
พระเจ้าตา มึงเปิดกลางทางเนี่ยรถป้าย
หมดเลย
เอาเอา
แดงเยอะเลยคันแรกอ่ะ
เอาไป
เอาไป
อย่าเปิดกลางทางนะ
โอเค
ถ้าเปิดกลางทางแล้วทำไมนะ
รถชนตายหา
โอเค
จบอากราบลา
มโหรีมโหรี
พระเจ้าตามโห รีขึ้น อาปฏิโถโถโถไม่ถึงกูจะทีโถโถ เอาสิ
จันทโคลบดูแล้วตัก